เจริญพรพุทธศาสนิกชน ในปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลวโรกาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ทางวัดเทพนารีได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่ เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระกุศล ในปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคล ทางกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดอุปสมบทหมู่ที่วัดเทพนารี ถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย หกสิบแปด เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนญาติโยมที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ได้มาร่วมในโครงการมาสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน แล้วก็มารายงานตัวในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบเก้า ปลงผมนาค และวันที่ สามสิบ อุปสมบทหมู่พร้อมกันทั่วประเทศ ดังนั้นในโอกาสนี้จึงขอเจริญพร